ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน และโรงไฟฟ้า NPS หนึ่งในกลุ่ม AA Power
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับวันนี้พบกันในเช้าวันศุกร์ครับ18 กรกฎาคม 2557 นะครับวันทำการวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้ก่อนที่จะไปดูตลาดหุ้นไทยนะครับซึ่งอีกประมาณสัก30 กว่านาทีนี้ก็จะเปิดทำการซื้อขายนะครับเราย้อนไปดูภาพของการลงทุนเมื่อวานนี้กันนะครับตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็ต้องเรียกว่ายังเป็นวันที่ยังได้รับแรงส่งจากเงินไหลเข้านะครับโดยเฉพาะแรงซื้อจากนักลงทุนต่างชาติที่ก็ยังเข้าซื้อหุ้นไทยอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นการเข้ามาทั้ง3ตลาดพร้อมๆกันนะครับทั้งอินโดนีเซียและก็ฟิลิปปินส์รวมทั้งไทย ก็ปรากฏว่าก็ทำให้เมื่อวานนี้แม้ว่าดัชนีจะมีช่วงที่ปรับลงไปอยู่ในแดนลบนะครับลบไป 4.05 จุดแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็โดยเฉพาะช่วงบ่ายๆนี้ก็มีแรงซื้อทำให้ขึ้นมาอยู่ในแดนบวกได้จนกระทั่งปิดตลาดนะครับปิดตลาดนี้บวกไป 5.24 จุดครับ 0.34% นะครับดัชนีก็ปิดที่ 1,535.66 จุดมูลค่าการซื้อขายเมื่อวานนี้ขึ้นมาคึกคักมากนะครับ 57,276.90 ล้านบาทก็เรียกว่าเป็นระดับสูงสุดในรอบหลายวันนี้ทีเดียวนะครับส่วนสรุปการซื้อขายก็ปรากฏว่าอย่างที่เรียนนะครับแรงซื้อจากนักลงทุนต่างชาตินั้นทำให้เมื่อวานนี้เห็นภาพนะครับนักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิครับ 1,865.73 ล้านบาทนะครับเช่นเดียวกับบัญชีหลักทรัพย์ครับที่ซื้อสุทธิด้วยนะครับ 714.03 ล้านบาทนะในขณะที่นักลงทุนประเภทสถาบันแล้วก็รายย่อยก็ขายสุทธินะครับโดยสถาบันขายสุทธิไปสูงสุด 1,987.85 ล้านบาทนะส่วนรายย่อยก็ขายสุทธิ 591.91 ล้านบาทส่วน 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดเมื่อวานนี้นะครับทรูอันดับ1นะครับธนาคาร TMB อันดับ2ปตท.อันดับ3แล้วก็สวัสด์อันดับ4 SCC เมื่อวานนี้ถูกเทขายหนักนะครับลงไปถึง14 บาทก็อันดับ5นะครับมาที่เรื่องของบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนนะครับหรือว่า PTTGC เสนอขายหุ้นกู้อายุ 7 ปีอัตราดอกเบี้ย 4.50% ต่อปีนะครับโดยจะเสนอขาย 2 ช่วงคือวันที่ 28 ถึง 29 กรกฎาคมนี้สำหรับผู้ถือหุ้นกู้เดิมนะครับที่ครบกำหนดในวันที่ 30 เมษายน 2557 และก็วันที่ 4 ถึง 7 สิงหาคมนะครับสำหรับผู้ลงทุนทั่วไป จองซื้อได้ที่สาขาของธนาคารกรุงเทพกรุงไทยกสิกรไทย แล้วก็ไทยพาณิชย์ทั่วประเทศนะครับรวมทั้งสอบถามเพิ่มเติมที่ call center ของธนาคารกรุงเทพก็หมายเลข 1331 นะครับธนาคารกรุงไทย 1551 ธนาคารกสิกรไทยก็
1 14888 8888 กด 02 นะครับแล้วก็ไทยพาณิชย์ครับ 027777777 นะครับมาดูที่ตลาดหุ้นยุโรปและก็ตลาดหุ้นสหรัฐครับก็ต้องเรียกว่าเรื่องของปัจจัยตัวเลขเศรษฐกิจไม่ต้องไปพูดถึงกันเลยนะครับเพราะว่าสถานการณ์ทาง ภูมิรัฐศาสตร์ 2 พื้นที่ที่สำคัญแล้วก็มีผลกดดัน ตลาดหุ้นอย่างหนักเลยนะครับทำให้เกิดการขายสินทรัพย์เสี่ยงกันเกือบจะเรียกว่าทุกตลาดเลยนะครับก็คือเรื่องของเครื่องบินสายการบินมาเลเซียที่ถูกน่าจะยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าถูกยิงด้วยจรวดตกที่บริเวณพรมแดนของยูเครนติดกับรัสเซียนะครับซึ่ง ในขณะนี้ตามข่าวกรองเบื้องต้นเชื่อว่าน่าจะเป็นการยิงโดยฝ่ายกบฏของยูเครนนะครับโดยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเครื่องบิน บรรทุกของทางฝ่ายรัฐบาลยูเครนนะครับก็ทำให้ ตอนนี้ก็กำลังติดตามดูนะครับว่าผู้โดยสารซึ่งมีจำนวนถึงเกือบ300คนนั้น จะเสียชีวิตทั้งหมดหรือไม่นะครับ รวมทั้งปัจจัยอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือสถานการณ์ในตะวันออกกลางครับตกลงว่ารัฐบาลอิสราเอลโดยนายเบนจามินเนทันยาฮูนะครับก็ประกาศนะครับจะส่งกองกำลังภาคพื้นดินลุยเข้าไปในฉนวนกาซานะครับหลังจากที่ยิงตอบโต้กันด้วย ปืนใหญ่บ้างจรวดนำวิถีบ้างนะครับรวมทั้งขีปนาวุธบ้างตอนนี้ก็จะมีการส่งกำลังภาคพื้นดินเข้าไปก็อาจจะเป็นประเด็นที่ปัญหาอาจจะขยายตัวมากขึ้นนะครับกลุ่มชาติอาหรับอาจจะเข้าช่วยปาเลสไตน์ทำให้เกิดเป็นสถานการณ์ใหญ่ได้นะครับตัวนี้ก็กดดันตลาดหุ้นนะครับเมื่อวานนี้บรรยากาศการซื้อขายของยุโรปนี่เรียกว่าร่วงกันพอสมควรทีเดียวนะครับปิดตลาดในฟุตซี่100ปรับตัวลดลงไป 46.35 จุดนะครับ 0.68% เยอรมนีนะครับ DAX ลงไป 105.39 จุดครับ 1.07% CAC 40ก็ปรับตัวลดลงไป 52.94 จุดครับ 1.21% จริงๆแล้วเปิดตลาดมาก็ปรับตัวลดลงแล้วนะครับเพราะว่ามันมีการประกาศมาตรการที่จะคว่ำบาตรทางรัสเซียเพิ่มเติมโดยสหรัฐแล้วก็ EU นะครับก่อนที่ช่วงบ่ายๆซึ่งก็ตรงกับเวลาประมาณ 2 ทุ่มเราก็เกิดกรณีของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ที่ถูกยิงตกนะครับ ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐครับก็ตามระเบียบครับก็ปรับตัวร่วงลงอย่างหนักด้วยประเด็นของภูมิรัฐศาสตร์ทั้งสอง ส่วนนะครับทั้งเรื่องของยูเครนแล้วก็ที่อิสราเอลกับปาเลสไตน์นะครับก็ทำให้ดาวโจนส์เมื่อคืนนี้หลุด 17,000 จุดที่อุตสาห์ขึ้นไปนะครับโดยปรับลดลงไป 161.39 จุดครับ 0.94% นะครับ NASDAQ ก็ปรับลดลงไป 62.52 จุดครับ 1.41% แล้วก็ S&P 500 ลบ 23.45 จุดนะครับ 1.18% นะครับตลาดหุ้นยุโรปและก็สหรัฐที่ปรับลดลงนะครับก็ทำให้เช้าวันนี้เอเชียก็ต้องเรียกว่าร่วงตามนะครับโดยนิเคอิล่าสุดนี้ไปดูกันนะครับก็ปรับลดลงไป ล่าสุดนี้ 203.82 จุดครับ 1.33% ค่อนข้างจะหนักกว่าเพื่อนเลยนะครับเพราะว่าเขาคงจะได้รับผลกระทบจากทางตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ เซี่ยงไฮ้ ปรับลดลงไป 3.44 จุดครับ 0.17% นะครับดูตามตารางนี้นะครับแล้วก็ห่างเสงตอนนี้ลงไปลบไป 177.20 จุดครับ Straits Times ลบ 7.38 จุดนะครับ
0.22% จาการ์ตาฟิลิปปินส์เช้าวันนี้เปิดมาก็ปรับลดลงนะครับเพราะฉะนั้นบ้านเราน่าติดตามนะครับเพราะว่าจะได้รับผลกระทบจากปัจจัยภายนอกทางภูมิรัฐศาสตร์หรือไม่นะครับในขณะที่ปัจจัยภายในของเรานี่หุ้นเราก็มีทั้ง2มุมมองนะครับผลประกอบการไตรมาส 2 ก็อาจจะยังเป็นตัวบวกอยู่นะครับแต่ว่าหุ้นที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องมาหลายวันนะครับอาจจะทำให้มีแรงเทขายทางกำไรได้ก็ต้องติดตามครับส่วนค่าเงินเช้าวันนี้เงินบาทเปิดตลาดมาอ่อนค่าเล็กน้อยนะครับ 32.20 ถึง 32.21 จากที่เมื่อวานนี้ปิดที่ระดับ 32.14 ถึง 32.16 นะครับส่วนเยนก็กลับมาแข็งค่านะครับอยู่ที่ 101.25 ตอนช่วงที่เครื่องบินมาเลเซียถูกยิงตกนั้นไปอยู่ที่เกือบๆจะหลุด 101 นะครับเพราะว่าเยนก็กลายเป็นเงินสกุลที่ทุกคนคิดว่าปลอดภัยที่สุดในขณะนี้นะครับส่วนราคาน้ำมันก็ทันทีที่มีการเทขายสินทรัพย์เสี่ยงนะครับเพราะว่าตกใจเรื่องประเด็นทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับก็ทำให้ราคาน้ำมันนี่ทะยานขึ้นไปเมื่อคืนนี้ ค่อนข้างมากนะครับ WTI บวกไป1เหรียญ99 เซนต์ครับปิดที่103เหรียญ19 เซนต์ส่วน Brent บวกไป72เซนต์นะครับปิดที่107เหรียญ89ตอนนี้ในระบบซื้อขายอิเล็กทรอนิกส์ราคาน้ำมันก็ยังทะยานขึ้นต่อเนื่องนะครับไปพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูราคาทองคำครับ
คุณรู้ไหม หลาย ๆ ประเทศไม่มีทั้งเทคโนโลยีและทรัพยากร แต่ใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบปีในการพัฒนาประเทศ นั่นทำให้เรารู้ว่า ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จะช่วยผลักดันประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าได้ แล้วทำไมประเทศไทยจะทำอย่างนั้นบ้างไม่ได้
เราเชื่อมั่นว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะสร้างอนาคตใหม่ ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน PTT Global Chemical 1ใน 10 บริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก DJSI
อย่างที่ทราบกันนะครับว่าทั้งโลกก็มีสถานการณ์ใหญ่ๆ2เรื่องที่นักลงทุนกำลังจับตานะครับก็คือกรณีที่เครื่องบินสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ถูกยิงตกที่พรมแดนยูเครนนะครับติดรอยติดต่อกับทางรัสเซียนะฮะซึ่งก็คงจะเป็นประเด็น จากเรื่องความขัดแย้งของยูเครนนั่นเองนะครับแล้วก็กรณีที่เกิดขึ้นในอิสราเอลนะครับรัฐบาลอิสราเอลสั่งเคลื่อนทัพเข้าสู่ฉนวนกาซาแล้วนะครับทั้งสองเรื่องนี้ก็ทำให้มีการเทขายสินทรัพย์เสี่ยงนะครับแล้วทองคำก็ดูจะเป็นสิ่งที่นักลงทุนเริ่มหวนกลับมาลงทุนกันนะครับเมื่อคืนนี้ทองคำที่ตลาดโคเมกบวกไป 17.10 จุดครับ 1,316 เหรียญ90 แล้วก็ส่งผลในเช้าวันนี้นะครับมาดูราคาทองคำบ้านเราครับราคาทองคำประกาศโดยสมาคมค้าทองคำกระโจนพรวดขึ้นไปบวกทันที250 บาทต่อบาททองคำนะครับโดยอ้างอิงราคา Gold Spot ล่าสุดนี้ 1,316 เหรียญถ้วนๆนะครับเมื่อวานนี้บวกลบ5ครั้งบวกขึ้นไป50 บาทนะครับเช้าวันนี้บวก250ครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาครับต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ